ไม่
จิ้ม
สบายดีพี่น้อง
มันจะไปกิน
ลุงกี้ตกปลาเข็งมาปลา ตัว นี่ตัวใหญ่ๆเลย
ตัวนี้คือมันเนาะ
ฮะ อยู่ไสใหญ่นะ
ถ้าในโลก
เอาไปกินเลย
ฮะ
มาเอาไปกิน
อยู่ชินอยู่ไสลูก หึ อยู่ชินอยู่ไส
อี
ลุงฮ้องลุงไป
ลุง
ลุงกี้ไป
ลุงกี้กินข้าวเด้
ไป ลุงชิน พี้ลุงอยู่ไหนพี่ลูก อีมัม น้องลุงฮิปนะ ลุงฮิปอยู่ไส
เต้าหู้บ่ได้แบ่งนะ
มึงบ่แบ่งไว้ให้พ่อมึง
เอ้า
เอาถ้วยมา
หุบมีหมู เยอรมัน
เดี๋ยวนะ พ่อมึงมาต้องแบ่ง
พ่อกินข้าว
ล่าง
ฮะ เนี่ย
มุ้งมันบ่มีคู่
ยัง
ลุงสิไปนอนอยู่
หนาวเว้ย ไปซื้อเค้กให้แอดมิน ซื้อเค้กมาให้แอดมินอยู่ปากช่อง ไป ลุงพาไป
ไป
ปากช่องได้
แต่ว่าไปปากช่อง มา ชวนลุงกี้นำ
เดี๋ยว นี่
ไป มา มา ลุงกี้มา
ลุงกี้ ลุงกี้ไปปากช่อง ไปซื้อเค้กให้แอดมิน ไปเซเว่น กินแล้ว เอาไปสิเคิน
ป้าบ่ได้บืนมาหนึ่งคืน
เนี่ยบ่รู้หน่อย
บ่อนอยู่แล้ว บ่อนไปตอนแรกนะ
นี่นะ
เรื่องแรกเรื่องแรกมันมา
ปากช่อง มันก็ไปซื้อเค้กมาให้แอดมิน
น้ำลง
นะ ไปบ่
น้ำลงบ่ ลงคืนเนี่ย
เออ สู้แม่นทำอยู่รถใหญ่
นี่เลยใส่
ไปเอากบ ซื้อกบมาให้พ่อ
ซื้อใส่ ระวังกบ ระวังกบ หมดเนี่ยนะ
อ่ะ ยังใช้แล้ว
จะเก่งขึ้นใหม่ก็คือ
โอ้ย ถึงเนี่ย สูง
<laughs>
แซ่บอยู่สู พี่ขาวสามตัว หวานกี่ตี
คนเบิดเลย
พอเราพอตี32
มาไว้นี่
อยู่นี้เนาะ
มาดู ทำไมนี่
จ้า
ทำไม
เออโอ้ยมาข่าวสวนกูนี่นะ
เอาไปหาลุงตี
รับไม่ได้จริง
มาอีกเลย
ผมชิมกินข้าวบ้าง
มา
ตัวใหญ่นะเนี่ย
กินข้าวบ้าง
เอาว่าเซฟกินข้าว
เมื่อตัวสามกิโลก็มีเลย
ไปกินข้าวปะ
มากินข้าวแล้วลูกมาให้พ่อกินข้าวแล้วนะ หาเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย
ลง
อ้าวล่น
ลง
ไปเบิ่งดูอีหยังนะมองนอนบักฮัมนะ มามาลุงกี้
ไป
ในเฮ้ยปิ้งปลานั่นเนี่ย
ลง
เมื่อคืนเนี่ยเอามากิน
ข่าวสวนนี่กูเห็นข้างใน
ไปได้
โอ้เขาข้างนี้นุ
ยัง
ถอดออก
หมูเด้งอยู่ซ้าย
พี่หมูเด็กมัน
แต่ว่าหมูเด้งลง
ไหนหมูเด้ง
มี
ได้
อีไร
หมูเด้งลง
มึงไปได้กบมาจากไหนเนี่ย
เอาไปใส่เนี่ยมันเป็นแนวเด็ดได้
วันพระไหม มาเลย จะมาบ้านเนี่ย มาหาเห็ดมาแกงเนี่ย เราจะสร้างให้ลูกไหม เป็นละโงกเห็ดเพาะนะ
มันเถอะเอ้ยกินข้าว
มาเฮ้ยไปเข้า
ไม่ได้กินข้าวนะไม่ได้กินข้าวนะ
อย่าไปให้มันเล่นโลด
โกนโคโกนโคอีหนาวอันนี้
ถ้าที่เอาหมด
นอนก็นอนมูนั่นมอนสูงสูง
มาแม่จุ่มมา
กูก็ว่าเป็นยังคือมากลที่เหลือที่ละแท้ กูจนเสดอมาแต่ละบาท
ละเมื่อยละกะโกน <laughs> เมื่อยเก็บปลาบนมือลุงกี้ว่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง
เมื่อเก็บป้าประแทบไปนอนแงนข้อสิ นอนอ่ะผาข้อ หรือไปนอนมูนอันมอนสูง
ไปนอกครับ
บ่ได้อุ่นบ่นี่
บริกินก็ออกนอกนะ
มามามาแม่สิอุ้ม เอาพ่อพาไปเบิ่งตับ
นี่เดี๋ยวจะโง่นี่จะจอก ว่า
โอ้ยอย่าปะอีพาของให้นี่อายุ
ลืมไปใส่โซ สามโตตัวนั้น
จุงว่าจุงว่า
ฮะ
ไปปักโซ่
ไปจูงงัวกินหญ้า
จุงว่า
ไปปักโซ่เนี่ย
อยู่ไม่ไหว
บ่แม่นผูกเด้อ
มาเด้อมาเด้อ
เข้าเลย
สบายดีพี่น้อง
ว่าที่อันนั้นมือหนึ่งจูงมือหนึ่ง
อืม
ขาวพวมออก
นี่คิวบ่ตำนี่
อย่าเด้อ
สีมือตำบักหุ่ง
มันพวก
ตำบักหุ่งอยู่
มาลุงลงมือ
มาก
ซีมือล่ะ
กินข้าว
กัดแล้วแล้วแล้วยาม
หืม
ตำบักหุ่งซีมือล่ะ
งัวเทิกนะเอาข่าวไปไหวนะเด้อ
เปลี่ยนกันบ่
งัวเทิกโจโจจ่อยๆนะเอาข่าวไปไว้ในสวนหัน เอาเขาไปผูกไว้ เข้าใจแล้ว
น้องกล้วยน่ะบ่ให้ปลูกแถวนั้นได้ แต่มันหมุนเห็นบ่ หมุนจะน้องแม่ไปเขาสวน สลามใหม่นั้น
เอาข่าวไปในรถเอาข่าวไปผูกไว้แทบปอกนั่น งัวเทิกตัวนั้นนะ งอดงอดอยู่ มันเป็นโรคนี่แหละ
เออจ้ะ ตัวได้ลูก
วันเกิดร้านซาวได้มาอื่นนะ
ลูกหลานหลาย
น้องมินนี่
เกิดอยู่กูเดือน โอ้โห
มันบดจ้าดบอรุ่นแนวใดเดี๋ยวนี้ กูเมื่อยเด้
โอ้ มีจ้าจ้าอยู่ มาถึงเลย
จักสิซื้อหยังมากิน ยุบหลายๆนะสู้ตำมะหุงนั่น
มาลงมา
นอนมาได้จักเตียงแบบนี้กูข่าวป้ากูเริ่มไฟสอดตายเลย ตูผมควมหัวไป
เว้ยแอร์โฮมกู
เย็นนะปิดไว้
อืมบ่ได้เปิด
ส่วนเมียมึงได้สลัง จักไปตั้งแต่ตอนใด เป็นผัวเป็นเมียกันนะก็เดี๋ยวนี้คือบ่ได้อยู่นำกันบ่ จักเมียแนวใด
อร่อยดีอร่อยดี อร่อยทุก
แม่จำเป็นค่ะ
อร่อยทุก
ส่วนผัวมึงได้ใส่เอื้อย
เฮ้ยสิ
บอกกำมารอเนาะ
ปิ้งปลา
เออเออถูกต้อง
นะ
ยิงปลาเมื่อคืน
จักเงียบไปเศร้าเลย
น่ะ
ใช่
พาอะไรมี
อืม
คนบอกห้ามมันจะคือบ่มากิน
ไอ้ย่างอันนั้นนะ
คุณปลาครับ
หมูบ่
มันตะวันเนาะ
ต้มน้ำมัน3คืนเลย
โดยคนเก่งคนเก่งคนเก่งเขาเอิ้นคนเก่ง
อันนี้สิไปไว้ให้ผัวซะบ่หรือให้ลูก
ไว้ให้ลูก
โอ้
เพราะว่าแต่ขนมห่อใหญ่ได้ไหวกัน
เวียนเออ
มันจะมองกันจะกิน
เรื่อย
หืม
ให้อ้าคนหนึ่งเขามันมึงน่ากิน
เป็นห่วงท้องห่วงไส้มึงไหนเอ้ย
นี่ดิ ยัง
สี่ก็บ่ได้สี่ ยังสิไปห่วงเขาอยู่
นั่นน่ะ
ตัวเองก็กินค่ะ
เออเออนี่บอกหมกกอน
ขนาดกินหมูกระทะเบิดสุดบักหลายๆมันยังบ่ได้มีแห้งสีให้มึงเลย
โอ้แซ่บเลยเนาะตำบักหุ่งโอ้
ขนมมึงบ่ในตู้นะ
น้องสาว
ขนมไข่ เอามือโลดอย่าว่าไอ้เฮิงหลาย
เมื่อไรได้มันนะ
ไอ้ห้ามอันนึงลูกมกเอ้ย
แบ่งมากินเอง
ไอ้ห้ามแน่ไอ้ห้ามยังเจ็บคอ
มันรู้หกหรือหกเจ็ดเจ็ดเนี่ย
ยืนท้องเลย
หาเขาก็แล้วเขานอน
ไปละพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี
พี่โน่ข่าวเบิร์ดกินหรือยัง